สวัสดีค่ะ
เธอ
นี่นะคะบ่ายแล้วนะคะ ก็ ตายละ หน้าโทรมมากเลยนะคะ เราพูดอะไรสิพูดพูดพูด
เพิ่งเลิกงาน
แม่ไม่ได้แต่งงาน
ออกกะเช้ามาครับ
ทำไมคิ้วฉันดูบางๆจังเลยอ่ะ
<laughs> เพิ่งเลิกงานออกกะเช้ามาค่ะ
หน้าก็บวมโอ้ยตายตาย หน้าก็เหมือนกระเทยมากเลยอ่ะ กระเทย
<laughs>
เอาโกนหนวด หน้าเลยดูไม่เข้ม ค่ะ ไม่เป็นไรฉันทดสอบ 5G ไปงั้นแหละ ฉันหงุดหงิดฉันไม่ได้ไปไหนเลยก็
โหในตรงนี้
ช่วงนี้ก็อยู่ในห้องวนไปค่ะ ฉันกินตำบักหุ่งมากเลยไม่มีฉันไม่ได้กินปลาร้ามานานแล้วอะ
ฮะ เออ ร้านไหน
เธอซื้อแต่แกงเค็มๆ
กินไปก่อนร้านส้มตำก็ร้านส้มตำยังไม่ไปซื้อเลย
หวานๆอะไรก็ไม่รู้ กับข้าวอะไรก็ไม่อร่อยอยู่เลย ซื้อกับข้าวอะไรมาให้ฉันกิน
กับข้าวกินไปเถอะกินให้หมดก่อนที่
ไม่อร่อยเลย
ก็ส้มตำยังไม่ขาย
เมื่อวานก็ขนมจีนซื้อมาสองน้ำ มีแต่หวานกับหวาน <laughs> ฉันไม่กินหวาน มีอะไรวันนี้มีอะไรกินนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ มีแกง
แกงอะไรนะคะ
ก็เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้ไปดูส้มตำให้ตอนไปสายๆหน่อย
ตำส้มตำที่ไหน ส้มตำ
ต้องไปหา
ฮะ
ก็ต้องไปหาดู
เจบุมยังไม่เปิด
ยัง
หรอแสดงว่าเขาเลื่อนไปนานนะเนี่ย นายกมีอะไรหรืออ๋อนายกไม่ วันอาทิตย์อ๋อไม่ใช่ไหม
อะไรนะ
นายกมีประกาศอะไรหรือไม่มี
ประกาศไม่มีนะ
ไม่มีประกาศวันอังคารค่ะเพราะว่าประชุมวันจันทร์โอ้ยเธอฉันจะไม่พูดฉันไม่ฉันไม่พูด
คือมัน แต่ยอดกรุงเทพ10,000นี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือทั้งประเทศหรือเปล่าเนี่ย 10,000
โอ้ฉันไม่ ฉันควรจะใส่ฟิลเตอร์ไหมไม่ต้องหรอกเนาะ
ถ้าเธอ 10,000นี่คือทั้งกรุงเทพหรือว่าเฉพาะ กรุงเทพ
นะ
10,000อ่ะ
10,000ทั้งประเทศค่ะ
ประเทศนะ
ถ้าเธอไม่พูดอะไรเลยเหรอทำไมเธอไม่พูด ทำไมฉันไลฟ์แล้วเธอไม่พูด ไม่พอฉันไม่ไลฟ์เธอพูดเอาพูดเอาจนฉันไม่ได้พูด
พูดอะไรอ่ะ โอ๊ย
หิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดูส้มตำแล้วกันเธอวันนี้ยัง
ส้มตำติดหวานเพราะเธอปกติซื้อส้มตำที่ร้านไหน ฉันเนี่ยอยากกินอาหารเวียดนามร้านนั้นมากเลยอ่ะแต่มันแบบ
ร้านไหน
มันอยู่ไกลแล้วมันเวลาสั่งเนาะ
แหนมเนืองเหรอ
เดลิเวอรี่ก็โอ้
อันนั้น
ราคาก็ใช้ย่อย
อันนั้นต้องรอเราจะต้องรอคนรักครึ่งค่ะ
คนละครึ่งมาอีกทีเมื่อไหร่คะ
เดือนหน้าตอนใช้หมดแล้ว
เดือน อืม
3,000ต่อเดือนน่ะสองคน
อร่อยมากเลยอ่ะฉันชอบพิซซ่าเวียดนามมากเลยอ่ะ
ร้านหน้าเหรอ
อืม ก๋วยจั๊บพิซซ่าเวียดนามแล้วก็มี
ก็เดี๋ยว โอ๊ย เหลืออีก10 กว่าวันก็สิ้นเดือนแล้ว
เธอนั่นแหละเมนูแบบนั่นแหละเออปลาก็ไม่คาวด้วย อืม
ก็แหนตามราคาเนาะ
จิ้มไปเลยอ่ะอยากเออเฝอก็อร่อยเฝอเนื้อก็อร่อย
ก็สมราคาเขาอะ
มันชื่อร้านอะไรนะ
เพราะวิแหนมพรแหนมเนี่ยเหรอ พรหรือวิไม่ใช่วิไม่ใช่พร
ที่มันตรงข้ามกับรถว่าไม่ใช่ตรงข้ามกับแสงทองใหม่อ่ะอืม
มันชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละพรหรือเปล่า พรแหนมเนือง
ปกติวันอาทิตย์นี่คนมันจะเยอะใช่ไหมแยกนี่จะเยอะเลยใช่ไหม
มันจริงไม่ตั้งแต่เขาล็อกมาคนก็น้อยลงเยอะ ไม่ค่อย
เนี่ยดูสิ ฉันมีความรู้สึกเหมือนฉันแบบ ค่ะ
อืม
อืม บรรยากาศมันเงียบๆดีนะคะ
อืม อืม
อืม อืม
อืม ทำไม พรุ่งนี้เข้าบ่ายใช่ปะ
พรุ่งนี้เข้ากะบ่ายค่ะ
บ่ายแรก
อืม เออเธอซื้ออะไรมาให้ฉันกินตกลง
ก็เป็นแกงเป็นเน้นผลไม้วันนี้ได้ผลไม้ที่ป้ามาอีกแล้วเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
เน้น เน้นผลไม้แต่ว่าก็ต้องกินข้าว
อืม
เน้นเป็นข้าว
อืม แล้วสีผมฉันควรจะยังไง นี่ก่อนใช่ไหม เนี่ยเหลืองๆมันอยู่ข้างในแล้วอะหรือว่าก็ปล่อยไปเลยลองดูว่าปล่อยไปเลยมันจะเป็นยังไง เพราะอย่างน้อยที่สุดให้มันเหลืองหมดแล้วค่อยว่ากัน เนี่ยตรงปลายมันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่เนี่ย อืมค่ะ แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ ไปกินข้าวก่อนนะคะ ดีค่ะ